สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Pipat Wongwiwat นะครับ ผมกับ คุณหมอแดเนียลนะครับ ได้ไปทำกิจกรรม ใน โรงเรียนนะครับสามโรงเรียนก็คือโรงเรียนวัดน้ำผุดนะครับโรงเรียนบ้านลำแพะ แล้วก็โรงเรียนบ้านทุ่งนานะครับสามวันติดต่อกัน โดยใช้ แนวทางของการเรียนการสอนนะครับแบบ Project Based Learning นะครับ ดรเดเนียลนะครับได้เข้าไปร่วมทุกกิจกรรมแล้วก็ทุกครั้งที่กลับมา เราก็จะมานั่งคุยกันนะครับในเรื่องของการศึกษา ความเห็นนะครับของดรเดเนียลน่าสนใจนะครับ วันนี้ก็เลยชวนกันนะครับมานั่ง reflection นะครับ แล้วก็เป็นที่น่า แปลกใจนะครับว่า บุญที่จัดสรรนะครับให้ผมได้มาเจอนะครับกับคุณหมอเดเนียลนะครับ น่าสนใจมากเพราะว่าผมสังเกตนะครับคุณหมอเดเนียลเนี่ยนะครับ ก็รัสเซียนะครับก็เป็นชาวยุโรป เหมือนกับ ยุโรปทั่วไปนะครับชาวตะวันตก ซึ่ง บุคลิกลักษณะหรืออัตลักษณ์นะครับของคนยุโรปเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจในตัวเองนะครับซึ่งตรงนี้อยากขีดเส้นใต้ไปเลยนะครับว่าเรื่องของทักษะที่ห้านะครับหรือ the fifth skill นะครับเป็นสิ่งที่มันจะต้องสร้างนะครับแล้วก็ต้องสร้างตั้งแต่ หน่วยครอบครัวนะครับเป็นหน่วยสังคมที่เล็กที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นพอเด็กโตขึ้นนะครับ เป็นวัยรุ่นเนี่ยนะครับถ้าเขาโดนหล่อหลอมมาไม่ว่าจะจากทางโรงเรียนหรือทางครอบครัวนะครับ มันแก้ไม่ทันนะครับก็จะกลายเป็นเหมือนกับทั่วๆไปว่าเออคนไทยทำไมไม่กล้าคนไทยทำไมไม่กล้าที่จะคิดนอกกรอบ ทำไมคิดวิเคราะห์แยกแยะไม่เป็นนะครับ มันเป็นคำพูดสรุปที่ปลายเหตุนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับเรื่องการเรียนการสอนที่ผมสนใจก็คือเรื่องของ รัสเซียนะครับสอนอย่างไรนะครับผมอาจจะเข้าใจผิดก็ได้นะครับเดี๋ยวลองดูว่าความที่เป็นตัวตนนะครับกับของคุณหมอแดเนียลนะครับมีความสามารถนะครับ หลายอย่างเป็นคุณหมอ นะครับแล้วก็วิธีคิด แล้วก็การตัดสินใจทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ก็คือคิดจะมาบวชนะครับ ในพุทธศาสนาทุกอย่างเขาตัดสินใจด้วยตัวเองเขาเดินทางไปทั่วโลกนะครับ แล้วด้วยความบังเอิญจริงๆนะครับว่า ภรรยาของคุณหมอนะครับเป็น ด็อกเตอร์นะครับด้านวิทยาศาสตร์การศึกษานะครับซึ่งเธอก็สอนแล้วก็พัฒนาเด็ก ที่เป็นเด็กพิเศษนะครับในระดับสูงแบบเฉพาะทาง ทำงานกับเด็กทั่วไปตามหลักสูตร มอนเตสซอรี่ด้วยนะครับ แล้วก็ครูทิมนะครับ ก็เป็นความบังเอิญเหลือเกินนะครับครูทิมก็เป็นครูตอนที่อยู่อเมริกานะครับ ก็เป็นครูสอนเด็กพิเศษเหมือนกันนะครับเป็นเด็กออทิซึมเด็กดาวน์ซินโดรมนะครับ ก็ต้องเรียกว่าเป็นบุญจัดสรรที่เหลือเชื่อจริงๆนะครับที่ทำให้เหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยดึงคน ที่ใช่นะครับมา ร่วมทำกิจกรรมดีๆนะครับให้กับ ประเทศไทยด้วยกันนะครับ ก็ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับใช้ล่าม ChatGPT นะครับที่จะตั้งคำถาม นะครับกับ ทาง คุณหมอนะครับ เนี่ยเนี่ย อะไรเดี๋ยว ผมก็คิดว่านะครับ ความเป็นตัวตนนะครับของคุณหมอแดเนียลเนี่ยนะครับ ผมก็จะถามว่าที่รัสเซียนะครับ สอนเด็กให้มีความกล้าอย่างไร เป็นการสอนนะครับ ในแนวทาง ที่เป็นแนวทางของประเทศเลยหรือความเป็นตัวตนของดรแดเนียลเนี่ยนะครับ เป็นพิเศษเฉพาะคนเอออันนี้ผมก็สนสงสัยไม่ใช่พอบอกฝรั่งมั่นใจตัวเองหมดนะครับมันใช่หรือไม่นะครับ เดี๋ยวให้คุณหมอนะครับแดเนียลได้ อธิบายให้พวกเราฟังกันนะครับ
ChatGPT. Детей в России, в России в первую очередь учат, так как и в Таиланде, это патриотизму, любви к своей родине, чтобы знали историю своей родины. Это в первую очередь. Далее уже зависит от разных школ. То есть у нас также есть школы, детские сады с образованием и с, с разными программами, с такими вот, как Марии Монтессори. И есть обычные специализированные общегосударственные программы. Подход там к детям разным. Если мы говорим про какие-то общегосударственные программы, школы, детские сады, там в основном воспитывают <laughs> послушание у детей, чтобы он никуда не делся, его родители сдают утром в школу, в детский садик, а Там, тринадцати лет происходит обучение. Если какие-то есть специализированные школы, их также достаточно много. Также у нас достаточно много талантливых педагогов, которые понимают, как закладывать тот фундамент, те паттерны поведения, чтобы у ребенка само возникало желание учиться, чтобы его не заставляли путем подавления, унижения, а э, зарождали у него этот фундамент, чтобы его семя само раскрывалось, и ему самому хотелось э, учиться, познавать что-то новое, проявлять таланты. Как вы знаете, э, у детей вообще нету страха, то есть э, где-то до семи лет у них вообще нету никакого страха, они проявляются сами. И вот в этот период главное детям, ну, не нужно мешать, не нужно сажать в какие-то а, рамки, э, не нужно им все запрещать, не нужно постоянно говорить «нет, нельзя», «ты не можешь» и так далее. Нужно создать какую-то среду, чтобы ребенок почувствовал, что ему все можно, что он сама зрелая личность, и тогда у ребенка начинаются вот эти раскрытия разных талантов. Система, вот программа Монтессори, как я знаю, она действует по всему миру, в Южной Америке, в Северной Америке, в Азии, в Юго-Восточной Азии, в Центральной Европе, в Восточной Европе. Она везде работает, она была создана Марией Монтессори в начале двадцатого века, и она состоит из того, чтобы вокруг ребенка создать среду, почву. То есть, как говорил Будда, мы все рождаемся семенами, и в какую почву нас посадят в этой почве, так это семя и будет прорастать, раскрываться. То есть оно может вырастить вот в такую маленькую травинку, а может вот в такое огромное дерево, а может в какое-то фруктовое, плодоносящее дерево. Не просто дико растущее дерево, да, а плодоносящее дерево, которое потом еще оставит за собой плоды. Это очень важно. И вот как раз Мария Монтессори это и хотела привнести. Скажем, у нее это получилось, так как <laughs> ее давно уже нету с нами в живых, но программа ее работает. То же самое, как и учение Будды. Будды уже давно нету с нами в живых, но его учения продолжают идти уже более двух с половиной тысяч лет.
ก็ระหว่างรอนะครับ ผมจับได้อยู่สามคำ I'm getting my ear trained เขาพูดถึง Montessori นะครับ แล้วก็พูดถึงการที่พูดได้มากกว่าหนึ่งภาษาก็คือ bilingual นะครับ bilingual แล้วก็ trilingual นะครับ
Мы используем чат джи пи ти, чтобы языковой барьер вот этот как раз убрать. Вот мы тоже с Пипатом смелые, <laughs> проявляем себя в этом подкасте. Так что спасибо всем, капун кап, кто нас слушает.
ครับ ครู่นะครับ ทางคุณหมอแดเนียลคิดว่าในรัสเซียนะครับเด็กๆเนี่ยถูกสอนก่อนเลยนะครับเรื่องของ ความรักชาตินะครับความรักชาติเนี่ยนะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า patriot นะครับ patriotism นะครับความรักชาติแต่ถ้าเป็น nationalism นะครับความหมายจะเป็นลักษณะคลั่งชาตินะครับอันนี้เติมให้นิดหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าในรัสเซียเนี่ยเด็กๆถูกสอนก่อนเลยนะครับเรื่องของความรักชาติความรักในบ้านเกิดและการรู้จักประวัติศาสตร์ของประเทศนะครับ นี่คือพื้นฐานหลักเหมือนกับประเทศไทย หลังจากนั้น ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับแต่ละโรงเรียนเพราะในรัสเซียก็มีทั้งโรงเรียนและอนุบาลนะครับที่ใช้แนวทางการศึกษาที่ต่างกัน เช่นในระบบ มอนเตสซอรีแล้วก็มีระบบการศึกษาทั่วไปของรัฐ ถ้าเป็นโรงเรียนของรัฐทั่วไปส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องระเบียบวินัยและความเชื่อฟัง เด็กมาโรงเรียนตอนเช้าแล้วตอนเย็นผู้ปกครองนะครับก็มารับกลับบ้านอย่างปลอดภัย วนเป็นรูทีนอย่างนี้นะครับเป็นลูปไปตลอดหลายปีของการศึกษา แต่ก็มีโรงเรียนทางเลือกนะครับและครูที่มีความสามารถจำนวนมากที่เข้าใจว่าควรสร้างพื้นฐานให้เด็ก อยากเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับไม่ใช่บังคับไม่ใช่กดดันหรือทำให้กลัว แต่ช่วยให้เด็กค่อยๆเปิดศักยภาพของตัวเองออกมานะครับตรงนี้ผมมีเสริมนิดนึงนะครับเหมือนโรงเรียนดรุณสิกขาลัยที่ ครูทิมนะครับเคยสอนอยู่นะครับ คุณพารณอิสระเสนานะครับท่านผู้ก่อตั้งเนี่ยนะครับมีภาษาอังกฤษง่ายๆนะครับว่าที่ดรุณสิกขาลัยสอนอะไรนะครับ ท่านก็บอกว่าสอน learning how to learn นะครับ เรียนรู้ว่าจะเรียนอย่างไรนะครับไม่ได้ไปยึดติดตำรามากนักนะครับ ทีนี้เขาบอกว่า ตามธรรมชาติแล้วเนี่ยเด็กเล็กนะครับแทบไม่มีความกลัวโดยเฉพาะก่อนอายุประมาณเจ็ดปีพวกเขาจะแสดงออกอย่างเป็นธรรมชาติ ช่วงเวลานี้สำคัญมากผู้ใหญ่ไม่ควรไปจำกัดไม่ควรห้ามทุกอย่างหรือพูดว่าทำไม่ได้ตลอดเวลานะครับ ตรงนี้แหละครับที่ผมเคยพูดไว้เสมอเลยนะครับว่า ความใสของเด็กนะครับความอยากรู้อยากเห็นผู้ใหญ่ห้ามให้หยุดพูดก็หยุดได้แป๊บเดียวในช่วงวัยนะครับที่เรียกว่าเขามี curiosity สูงเพราะฉะนั้นการที่ในวัยเด็กนะครับในช่วงที่คุณหมอบอกว่า หนึ่งถึงเจ็ด ขวบต้องเชื่อนะครับคุณหมอเป็นจิตแพทย์นะครับ มีผลวิจัยจาก Harvard ด้วยจริงๆแล้วนะครับก็คือว่า ฝรั่งเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าอย่าไปพูดกับลูกว่า don't do that don't do that นะฮะถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะครับเด็กก็จะค่อยๆขาดจินตนาการแล้วเราก็บอกว่าเอ๊ะทำไมเด็กไทยนั้นไม่กล้า think outside the box ไม่กล้าคิดนอกกล่องเพราะจริงๆแล้วเนี่ยการสอนการเลี้ยงดูหรือ parenting นะครับพ่อแม่ไม่ไม่รู้ตัวนะครับ ว่า อย่าอย่างนั้นนะลูกอย่าอย่างนี้นะครับกลัวไปซะหมดเด็กก็เลยไม่มีโอกาสได้มีประสบการณ์นะครับอันนี้ก็ตรงกันอย่างมากเลยนะครับห้ามทุกอย่างแล้วก็ บางครั้งนะครับอีกอันหนึ่งที่ผมเห็นมาตลอดก็คือว่า เด็กเนี่ยบางครั้งเนี่ยอยู่บ้านเนี่ยเก่งนะครับพูดเก่งแต่พอ ออกมาข้างนอกพอเขาจะแสดงความสามารถอาจจะมีเวลาที่เขาตั้งหลักนิดนึงอ่ะพ่อแม่ชิงตัดบทแล้วว่า เขาอยู่บ้านเก่งนะแต่มาออกมาแล้วเขาอายแต่จริงๆเขาเก่งนะนั่นเป็นการสร้างปมให้เด็กโดยที่เด็กยังไม่ทันคิดด้วยซ้ำแต่เพียงแต่เขาต้องการปรับนะครับการสนทนาที่ต่างจากทางบ้านเท่านั้นเองแต่พ่อแม่ชิงตัดบทก่อนอันนี้เสริมให้ฟังนะครับ แล้วก็บอกว่าสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือการสร้างภาพ สร้างสภาพแวดล้อมที่ทำให้เด็กรู้ว่า เขาทำได้นะครับ can do attitude แล้วเขาเป็นตัวของตัวเองได้นะครับ แล้วความสามารถต่างๆเนี่ยนะครับจะค่อยๆนะครับระเบิดออกมาเอง ทีนี้พอพูดถึงระบบมอน เตสซอรี่นะครับใช้หลักการนี้ปัจจุบันใช้กันทั่วโลกนะครับทั้งในอเมริกาใต้อเมริกาเหนือเอเชียยุโรปนะครับ ที่เมืองไทยนะครับ ในกรุงเทพเนี่ยก็มีหลายโรงเรียนนะครับที่เปิดแล้วก็ใช้ระบบมอนเตสซอรี่เหมือนกันนะครับ ทีนี้มาดูนะครับว่าแนวคิดของมอนเตสซอรี่เนี่ยคืออะไรนะครับในความเห็นของคุณหมอแดเนียลนะครับก็คือการสร้างสภาพแวดล้อมนะครับสร้าง ecosystem นะครับเหมือน ดินเตรียมดินนะครับที่เราจะปลูกเมล็ดพันธุ์ขึ้นมาเนี่ยเตรียมดินสภาพแวดล้อมต่างๆให้ดีนะครับเพราะ เยาวชนนะครับเราก็เรียกว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ของการศึกษานะครับเป็น educational seed นะครับซึ่งต้องการการบ่มเพาะที่เรียกว่าเป็น incubation เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าดินไม่ดีนะครับเมล็ดพันธุ์แม้จะดีอย่างไรนะครับมันก็เติบโตได้ไม่งดงามนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องสำคัญมากเป็นความเห็นของคุณหมอนะครับว่าเราต้องเลี้ยงเข้าในด้านคุณธรรมจริยธรรมด้วยการปลูกต้นไม้นะครับเทียบว่าเมื่อต้นไม้ออกผลนั้นนะครับมันไม่ได้เจริญเติบโตเพื่อตัวเองนะครับ แต่จะต้องให้ผลกับผู้อื่นด้วยโห ผมว่าประโยคนี้ในความคิดของคุณหมอเนี่ยครับมัน มันคมจริงๆนะครับ คนเรามักที่จะเอานะครับตัวเองจะให้ไปอยู่บนยอดนะครับแต่เรา ระหว่างการเดินทางเนี่ยนะครับก็คือการเป็นผู้ให้นะครับผู้อื่นเหมือนกับผลไม้ที่ต้นไม้ก็โตให้ผลให้ประโยชน์ไปด้วยนะครับ นั่นคือสิ่งที่มอนเตสโรต้องการสร้างและถึงแม้ว่าผู้สร้างระบบนี้ นะครับได้จากไปแล้วแต่แนวทางของเธอนะครับยังคงทำงานอยู่ ก็เหมือนกับคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับแม้เวลาผ่านไปมากกว่า สองพันห้าร้อย ปีแล้วนะครับแต่คำสอนก็ยังคง มีชีวิตและส่งต่อมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ผมเรียกว่าเป็นคำตอบที่กระชับแล้วก็ผมชอบนะครับที่จะพูดคุยนะครับเป็นประสบการณ์ตรงที่เป็น ข้อมูลตรงเป็นข้อมูล ปฐมปฐมภูมิเป็น first hand information จากประสบการณ์ความเป็นตัวตนที่เรามองว่าคนคนนี้นะครับโดนสร้างมานะครับด้วยระบบอย่างไรจะเป็นตัวอย่างนะครับเหมือนแบบการทำให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็น สิ่งที่ผมได้เรียนรู้นะครับเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับ ทีนี้ผมก็อยากจะมาถามนะครับว่า ถ้าอย่างนั้นนะครับ หมายความว่าที่รัสเซียนี่นะครับ มันเป็นเหมือนคุณหมอทุกคนไหมนะครับเพราะอย่าลืมนะครับว่าโรงเรียนก็เป็นส่วนสำคัญ นะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับอยู่ที่บ้านเนี่ยเราอยู่ สิบหกชั่วโมง มาอยู่ที่โรงเรียนแปดชั่วโมง ทั้งสองส่วนนะครับครูกับบ้านเนี่ยมันต้องจับมือนะครับแล้วก็ไปในทางเดียวกัน มี กลุ่มอื่นในรัสเซียนะครับที่อาจจะโดนแบบบังคับนะครับไม่สามารถที่จะตัดสินใจเองได้ยังเป็นระบบเก่าๆอยู่เพราะเมื่อกี้นะครับที่อธิบาย ก็เป็นการสอนที่เมืองไทยก็พยายามนะครับที่จะใช้หลักการนี้เหมือนกันก็คือใช้นักเรียนเป็นศูนย์กลางนะครับหรือเป็น student center นะครับ แต่ผมก็ยังเห็นนะครับส่วนใหญ่ก็ยังมีครูเป็นศูนย์กลางนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนบทบาทไปเป็นผู้ประคับประคองหรือ facilitator นะครับดังนั้นคำถามของผมก็คือว่า คุณหมอได้รับการเลี้ยงดูมาพิเศษไหมนะครับ ที่มี ความอยากรู้อยากเห็นจนอายุสามสิบสองแล้วนะครับส่วนมากก็จะหมดไปประมาณสักสิบสองนะครับ ถ้าตามผลวิจัยของ Harvard เนี่ย ก็เลยอยากจะถามว่า คุณหมอโดนเลี้ยงดีเลี้ยงดูมาเป็นพิเศษไหมหรือได้การศึกษามาในระบบพิเศษไหมนะครับ
Буду рассказывать, да, про себя, не про <laughs> чужих детей, потому что я про них не знаю. Я воспитывался в суровых <laughs> условиях, как и все дети моего поколения девяностых годов, на стыке перемены эпох, когда развалился Советский Союз и переходил он уже в государства, суверенные государства, когда государства отделялись от общего и переходили к своим суверенным. У меня довольно такой <laughs> тяжелый <laughs> путь детства, как и у многих, также повторюсь, моего поколения детей. Скорее всего, то, что у меня не было практически ни комфорта, было такое плохое питание, практически не было денег в семье. Моя мама работала на трех работах, вот, чтобы хоть как-то поддержать <laughs> нижний уровень, <laughs> чтобы мы хоть как-то прокормились и про это, и прожили дальше. Проучился я до четыре первых, проходил я в обычный детский садик, как и везде, где воспитатель был самый главный. Там никаких <laughs> не было приоритетов, никакой почвы не было. Вот все, что воспитатель сказал, то нужно сделать. Меня там заставляли есть еду, которую я не хотел кушать, я аж плакал. У меня были рвотные позывы, потому что я не хотел есть эту еду, а меня заставляли. <laughs> Вот в таких условиях я воспитывался. Потом процесс школы, первые четыре класса, в принципе, там от детского сада ничем не отличалось, но добавилось несколько кружков, то есть в подготовительное время мы могли посещать там футбольные кружки, либо балетные кружки, либо кружки по пению. Их было не особо много. После этого так скажем, меня перевели э, в кадетский корпус. Это военная школа, полностью военная, где мы жили двадцать четыре часа в сутки и проводили там шесть дней в неделю. То есть у меня был один день выходной, это воскресенье, когда меня отпускали к моей родной матери, и я мог пообщаться со своей семьей. А так шесть дней я проводил в обществе мальчиков, девочек с нами не училось, у нас были только педагоги женщины и воспитатели мужчины, бывшие военные. И вот мы проводили. Там уже среда была более лояльная, хоть там была военная дисциплина, подготовка, очень много военной подготовки, но все же там было больше, так скажем, той почвы и в почве тех микроэлементов проявления. Там можно было проявить себя, проявить себя там в конном спорте, в стрельбе, в футболе, волейболе, баскетболе. В общем, практически в любом виде спорта там можно было себя проявить. Но опять же, через спорт. Мы все-таки мужчины. Нас воспитывали чуть по-другому, так пожестче, чем девочек. Но рядом у нас всегда был, <laughs> ну и он и сейчас есть, женский кадетский корпус, где учились только одни девочки. И мы иногда встречались, это на, так скажем, бальных танцах, на каких-то театральных постановках. Нас смешивали, и мы могли пообщаться с девочками. А так я учился около семи лет в таком жестком мужском коллективе, где познавал военное искусство, где учился, нас учили проявляться, у нас была своя, так скажем, мужская конкуренция. Скорее всего, вот она мне и дала такой стержень и такую любознательность, то, что мне хотелось быть выше, сильнее, первее всех, как и любому мальчику того времени. А Монтессори, Пипат, вы правы, она появилась позже. <laughs> Я уже, наверное, закончил свой первый университет, бакалавр, когда я познакомился со своей женой. И вот мне жена тогда уже рассказала про образование Монтессори, то, что в детских садиках, она работала в детском садике, и то, что вот в детских садиках есть такая система, то, что они не меряют детей под одну гребенку, это будет спойлер. Я построил свою систему, данииловские практики, я так взрослых людей создаю взрослым людям среду, потому что, по правде, все взрослые люди — это маленькие дети, которые не исполнили своих мечт, не исполнили своих желаний в детстве и сейчас хотят проявиться. И вот сейчас я создаю такие условия, и они начинают раскрывать свои таланты. Таиланд — это страна, я думаю, номер один по раскрытию таких талантов. Здесь есть разные острова, здесь есть разные провинции, где можно проявить себя и где люди приезжают даже за сорок, за пятьдесят лет и проявляют себя. Они впервые начинают петь, впервые начинают танцевать, впервые начинают знакомиться с людьми, впервые начинают там, я не знаю, делать какие-то поделки. Вот так вот.
ครับก็นั่งฟังนะครับ ผมว่าถ้าผมมาอยู่รัสเซียสักสักระยะเนี่ยผมคงจะซึมซับได้ เพราะได้ยินหลายคำเข้าใจนะครับ มีคำว่า private national นะครับ แล้วก็มี expose เนี่ย ผมว่า <laughs> ไปอยู่สักพักน่าจะได้ครับผมนะครับ เมื่อกี้ได้ยินคำว่า exposure นะครับ ซึ่งทำให้ผมไปเชื่อมโยงนะครับ กับเรื่องของโมเดลของการเรียนรู้นะครับ ที่เขาแบ่งเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ แรกนะครับ จะเป็นการเรียนในห้องเรียนท่านเห็นน้อยมากนะครับ ความสำคัญเมื่อกี้ที่เขาพูดคำว่า exposure นะครับ ยังไม่ได้ดูนะ <laughs> exposure คือการที่เราผึ่ง expose แปลว่าผึ่ง เราเปิดนะครับ เปิดตัวเองมาคุยแบบนี้นะครับ กล้าที่จะไปคุยกับคนเนี่ย นี่คือ exposure learning ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ที่บอกว่า เอ่อ Montessori เนี่ยนะครับ อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อมกับโมเดลการเรียนรู้เนี่ยนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็คือเรื่องของเอ่อประสบการณ์ที่เรียกว่าลงมือทำนะครับ experiential learning นะครับ หรืออาจจะเรียกว่าเป็น hands on นะ hands on ก็คือลงมือทำ hands on experience นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเขาตอบว่าไง